เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาแนะนำนะครับจุดการเก็บเลเวลบวกกับการฟาร์มนะครับในส่วนของนี่ด้วยสารานุกรมภูมิภาคนะครับหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะว่าเราเนี่ยจะต้องมาทำสารานุกรมตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความเก่งให้กับตัวละครของเรานะเพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำให้นะครับว่าเราเนี่ยควรที่จะไปฟาร์มตรงไหนบ้างนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่าขอหลังเลเวลห้าสิบขึ้นไปนะครับเพราะว่าในช่วงเลเวลหนึ่งจนถึงเลเวล ห้าสิบเนี่ยหรือว่าสี่สิบก็ได้อะมันจะฟาร์มด้วย quest นะครับมันจะทำค่อนข้างง่ายเลยแต่ทีนี้เนี่ยนะทุกคนผมก็เลยอยากจะมาแนะนำในส่วนของเลเวลห้าสิบขึ้นไปนะครับว่าผมเนี่ยไปเก็บ map ไหนบ้างเก็บสมุดหน้าไหนบ้างนะครับทุกคนโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยแต่ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยผมขอเข้าสปอนเซอร์นิดนึงนะครับอ่ะสำหรับร้านเติมเงินเกม Pay to Win Top Up นะครับทุกคนสามารถเข้ามาเติมได้นะตรงนี้เนี่ยก็จะมีหลากหลายเกมให้เลือกนะครับคือแบบเยอะมากๆนะทุกคนอยากจะเล่นเกมไหนอยากจะเติมเกมไหนเนี่ยสามารถจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับที่ไอคอนของเกมนั้นๆนะที่เพื่อนๆเล่นกันอยู่นะครับอย่างสมมุติว่าผมอยากจะเติมอ่าเกมสักเกมหนึ่งคืออ่ะสมมุติว่า Ghost ละกันทีนี้เนี่ยครับก็เข้ามาตรงหน้านี้แล้วเนี่ยก็อ่าอยากจะเติมมาไหนเนี่ยก็สามารถกดเติมได้เลยนะทุกคนมีเลือกเพียบนะครับอยากจะเติมอ่าแพ็กเกจร่ำรวยเงินทองเนี่ยก็สามารถเติมได้นะครับกรอก ไอ ดี ก็คือ ยู ไอ ดี ของเรานะครับก็ไปก๊อปมาแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับแพ็กเกจราคาเท่าไหร่แล้วก็กรอกโค้ด onenightsz นะครับแต่ถ้าเกิดใครจิ้มลิงก์เนี่ยตรงนี้ก็จะขึ้นให้อยู่แล้วนะทุกคนก็นั่นแหละครับเป็นการเติมเงินโดยใช้โค้ดของช่องผมนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวนะทุกคนก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับใครที่เติมแล้วเนี่ยก็จะได้รับนะครับในส่วนของไอเทมต่างๆเนี่ยบางอย่างนะครับอย่างเช่นแพ็กเกจควายธนูตรงนี้เนี่ยก็จะได้เป็นโค้ดมานะเราสามารถเข้าไปดูข้อมูลสมาชิกตรงนี้และไปดูที่ประวัติการเติมเงินนะครับก็จะมีโค้ดควายธนูตรงนี้นะครับเราก็แค่ก๊อปไปวางในตัวเกมแล้วก็กดใช้แค่นั้นเองครับแต่ว่าของอื่นๆเนี่ยก็จะสามารถรับได้เลยนะก็คือมันจะเด้งเข้าในจดหมายได้เลยนะครับสำหรับโค้ดสำหรับเกมอื่นๆเนี่ยก็ทำคล้ายๆกันหมดเลยนะครับทุกคนก็คือใช้ ยู ไอ ดี เป็นหลักนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับร้านเติมเงิน Pay to Win Top Up ฝากไว้ด้วยนะทุกคนนะเติมเกมออนไลน์เนี่ยคือแบบดีมากๆไวด้วยนะครับแล้วก็เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับทุกคนโอเคไปลุยกันครับโอเคมาครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะไปฟาร์มตรงไหนยังไงกันบ้างนะครับเริ่มกันที่ map แรกนะครับ map แรกเนี่ยเราจะไปฟาร์มกันที่เอ่อช่วงตรงนี้ครับนี่ครับมันคือส่วนของภูเขายงริมนะครับอันนี้เนี่ยจะมาได้ตั้งแต่เลเวลสี่สิบห้าขึ้นมานะครับสี่สิบห้าเนี่ยผมก็แนะนำว่าควรที่จะเริ่มมาฟาร์มได้แล้วนะครับสำหรับ map พวกนี้ก็จะมีภูเขายงริมนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยนะครับได้หมดเลยถามว่าพวก map นี้เนี่ยได้อะไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู map ก่อน เริ่มกันที่ map หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ มาให้ดูหน้าตาของ map สักนิดนึงแล้วกันนะครับ หน้าตาของ map นะครับจะเป็นประมาณนี้นะทุกคน คือเนี่ยเห็นไหมสามารถฟาร์มได้ง่ายมากๆนะครับ แล้วมอนเนี่ยเดินกันแบบนี้เยอะนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จะไปฟาร์มตรงไหนนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยก็แนะนำมาที่นี่นะครับ ซึ่ง map นี้เนี่ยที่เป็นภูเขายงริมเนี่ยเราจะได้ต้านทาน stun นะครับ แต่ เรามาดูตรงนี้ได้ครับทุกคน ตรงนี้นะครับจะเป็น map ภูเขายงริมนะ ก็จะอยู่ตรงป่าตอนกลางนะครับ ตรงนี้เนี่ย map ที่เราอยู่นะครับ map ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นต้านทาน stun map ที่สองจะเป็นต้านทานพิษนะครับ map ที่สามเนี่ยต้านทานมืดบอด map ที่สี่ต้านทานสับสนนะครับ แล้วก็ map ที่ห้าจะเป็นต้านทานแช่แข็งนะครับ map ที่หกจะเป็นต้านทานการผลักกระเด็น map ที่เจ็ดจะเป็นต้านทานความลดลดความเร็วนะครับ ก็คือหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะมาฟาร์มเก็บสมุดกัน เพื่อเอาไปใช้ พี วี พี แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมแนะนำว่าเราไม่จำเป็นต้องมาฟาร์มเก็บสมุดก็ได้นะครับ ในช่วงหนึ่งถึง เจ็ดนะครับ ในด่านพวกนี้เนี่ย เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะให้ทุกคนมาฟาร์มเพื่อจะหาเงินนั่นเองครับ map นี้เนี่ยจะเป็น map ที่หาเงินได้ดีที่สุดนะครับ ในช่วงเลเวล สี่สิบห้า มาจนถึง ห้าสิบ นะครับทุกคนเราสามารถหาเงินได้จากตรงนี้ได้เลยนะ เพราะว่ามอนเนี่ยมันเยอะขนาดนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะมาเก็บเลเวลแล้วก็เก็บเงินนะครับ ฟาร์มเงิน ถามว่าตรงนี้เนี่ยจะขายอะไรดีที่มันจะได้เงินเยอะๆก็คือกล่องนะครับ กล่องเวลาเราตีมอนพวกนี้มาเนี่ย มันจะมีกล่องนะครับที่เป็นกล่องแบบเนี้ยนะฮะสีเทานะครับแบบนี้เราก็เปิดแล้วเราก็ผสมนะครับ ผสมของตรงนี้เนี่ยเพื่อเอาไปขายได้นะ เป็นของเลเวลห้าสิบนั่นเอง ตรงนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับต่อไปนะ เราอยู่ตรงนี้กันจนถึงเลเวลห้าสิบแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปไหนต่อนะครับ แน่นอนครับว่าเรานะครับจะไปกันที่แบบนี้ครับทุกคน เดี๋ยวผมขอเปิดสมุดก่อนนะ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ ให้เรามาเก็บนี่ครับ หุบเขายงริมหนึ่งนะ เป็นหุบเขานะทุกคน อันนี้เนี่ยเราจบไปแล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นพวกต้านทานต่างๆ แต่ว่าหุบเขายงริมเนี่ยนะครับ ที่เราจะไปกันเนี่ย เราจะได้ในการโจมตีธาตุไฟเพิ่มขึ้นเนี่ยครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราควรที่จะต้องเก็บนะครับสำหรับธาตุต่างๆ มาเรามาเริ่มกัน หุบเขายงริมหนึ่งไปเริ่ม ตรงนี้นะครับ แนะนำให้มาได้ตั้งแต่เลเวลห้าสิบเลยนะครับทุกคน ห้าสิบ ก็สามารถมาเก็บที่นี่ได้นะครับ monster เนี่ยค่อนข้างเยอะนะ ก็พยายามลองฟรี อ่า ลองฟาร์มฟาร์มดูแล้วกันนะครับ คือมอนเยอะมากๆสำหรับ map นี้ และเราจะได้รับโจมตีธาตุไฟด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่าการโจมตีธาตุเนี่ย ถ้ามอนไม่มีธาตุเลยหรือไม่มีป้องกันธาตุเลยล่ะ เราก็จะโจมตีเข้าตามนั้นเลยนะครับ ไม่มีการหักใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ถ้ามี monster เนี่ย ถ้ากันธาตุไฟที่ ห้าร้อย นะครับ และเรามีการโจมตีธาตุไฟที่ หนึ่งพัน เท่ากับว่าเราจะสามารถโจมตี monster เนี่ยเข้า ที่ธาตุไฟนะ ห้าร้อย นะครับ มันก็จะหักล้างกันไปแบบตรงๆเลยนะ อืม นี่แหละครับ ผมก็เลยอยากจะให้มาฟาร์มกันด้วยนะครับที่นี่ แล้วก็เก็บสมุดไปด้วยนะครับ ตรงนี้มาได้ตั้งแต่ไหน ตั้งแต่เลเวล ห้าสิบ ขึ้นมานะครับ ก็สามารถมาเก็บได้แล้วนะครับสำหรับที่นี่ และ map ต่อไปที่จะไปเก็บเนี่ย จะมี map ไหนนะครับ ถ้า map นี้แล้วนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องไปฟาร์มต่อ เรานะครับก็จะไปฟาร์มกันต่อได้เลยนะทุกคนที่ map ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น หุบเขายงริมนะครับ ระดับที่สองจะเป็นโจมตีธาตุน้ำ ระดับสามจะเป็นโจมตีธาตุไม้ สี่จะเป็นโจมตีธาตุเหล็ก ห้าจะเป็นโจมตีธาตุดิน และหกจะเป็นป้องกันนะครับ เราเนี่ยสามารถมาฟาร์มได้ตั้งแต่ชั้น ตั้งแต่ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย ถือว่าเป็นการเสริมการโจมตีของเราให้มันแรงมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคน มาได้ตั้งแต่เลเวล ห้าสิบ อยู่ยาวจนถึง ห้าสิบ กว่าๆเลยก็ได้ ห้าสิบห้า นะครับ ห้าสิบห้า ถึง ห้าสิบแปด ก็สามารถอยู่ได้นะครับที่นี่ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ หรือใครจะเลยออกมาถึงการเก็บป้องกันธาตุพวกนี้ก็จะดีนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยยืนได้นานมากยิ่งขึ้น มอนก็จะตีเราเบาลงนะครับ แมปหลังๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมอนนะครับจะเป็นการโจมตีธาตุซะส่วนใหญ่นะทุกคน โอเค นี่นะครับ เราก็จะอยู่ยาวๆกันจนถึงเลเวล ห้าสิบแปด ก็ได้ หกสิบ ก็ได้นะครับ สำหรับ map ทั้งหมดตรงนี้ เพื่อจะเก็บสมุดไปด้วยในตัว หรือถ้าเกิดใครแบบว่าอยากจะมา ห้าสิบห้า ห้าสิบหก แล้วอยากจะเปลี่ยน map นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันทุกคนก็อาจจะไปเก็บตรงนี้ครับ จะไปที่ลำธารชอวันก็ได้นะครับ ลำธารชอวันเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน เราจะไปฟาร์มกันที่ชอวันสองนะทุกคน ลำธารชอวันสองนะ เราจะได้ Dex สองเลยนะ รวมๆแล้วเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด Dex สิบนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็ยังไม่เคยมาฟาร์มหรอก แต่ว่าคิดว่าตรงนี้ถ้ามาฟาร์มแล้วเนี่ยก็คิดว่ามันจะต้องอยู่ยาวๆไปเลย และมอนก็ค่อนข้างฟาร์มง่ายไม่ยุ่งยากด้วยนะครับ สำหรับตรงนี้ เห็นไหมแป๊บเดียว ตรงนี้นะครับเราจะได้ Dex สอง ส่วน map ต่อไปเนี่ยเป็นลำธารสามใช่ไหม ลำธารสามเนี่ยเราจะได้อะไร เราจะได้ Con สองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะได้ Con นะ เปลี่ยนอันนี้ละเป็น Dex อันนี้เป็น Con นะครับ ก็ลองดูนะทุกคนสามารถมาฟาร์มเก็บได้ แล้วก็จะมี Strength ด้วยนะครับ ก็ลองเลือกเลือกดู ตรงนี้อยู่ได้ตั้งแต่ เวลอะไรมาสัก ห้าสิบแปด ก็น่าจะมาได้แล้ว ห้าสิบแปด แล้วก็ไปจบสักเวลหกสิบ อ่า หกสิบสาม หกสิบสี่ ก็ได้นะครับ อยู่ได้ อ่ะ ทีนี้นะครับ map ต่อไปที่ผมจะพาทุกคนไปเก็บก็คือ map ของเลเวลสักประมาณ หกสิบ หกสิบสอง แล้วกัน หกสิบสอง นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ map ภูเขานะทุกคน ภูเขาชอวันนะ ภูเขาชอวัน นี่ครับ แบบนี้ นี่สัก หกสิบสอง ก็ค่อยไปก็ได้นะครับสำหรับที่นี่ map นี้จะฟาร์มค่อนข้างง่ายทุกคน คือมอนมันเดินกันแบบแบบเนี้ย คือแบบฟาร์มง่ายอ่ะ เนี่ยมันเดินแค่อย่างเงี้ย ตรงนี้นะครับเราจะได้อะไร เราจะได้เป็น Dex เปอร์เซ็นต์ครับทุกคน ซึ่งสำคัญมากๆ ก็จะทำให้สาย damage เนี่ยตีแรงขึ้นนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะ ตรงนี้เนี่ยยิ่งเรามี Dex เปอร์เซ็นต์เยอะเท่าไหร่นะครับ มันก็จะเข้าไปคูณกับ Dex ที่เรามีนะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยตีแรงมากยิ่งขึ้นนะครับโหดมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับสายฟรีควรที่จะต้องเก็บแล้วก็ทำด้วยนะครับสำหรับสมุดตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่ง map นะครับ ก็คือ map ต่อไปจะเป็นภูเขาชอวันสามนะทุกคนภูเขาชอวันสามเนี่ยเราสามารถไปฟาร์มได้นะครับ เราจะได้ค่า con เป็นหลักเลยสำหรับ map นี้ อืม เป็นอะไรที่ดีนะทุกคน คือสามค่าหลักๆที่เราจะเก็บก็จะมีอ่าค่า con ค่า Dex แล้วก็ Strength นะครับ นี่ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้แหละ เราก็ปล่อยฟาร์มไว้นะครับ ตรงนี้นะฮะเราได้ con เยอะมากๆนะ รวมๆแล้วเนี่ยเราจะได้ con ทั้งหมด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ลองไปทำกันดูนะครับ แล้วก็ฟาร์มได้เก็บเลเวลได้นะครับ มอนสำหรับ map นี้อยู่ได้จนถึงสักประมาณเลเวล หกสิบสาม หกสิบสี่ แล้วก็ค่อยย้ายก็ได้ หรือว่ารอจนกว่าจะเก็บสมุดครบก็ได้นะครับ แล้วก็ย้ายทีเดียว map ต่อไปที่ผมจะแนะนำนะครับ เป็นอยู่ในช่วงเลเวลของมอนที่เราจะไปเก็บเนี่ยคือ หกสิบสาม นะครับ นั่นก็คือภูเขาชอวันห้านะทุกคน ภูเขาชอวันห้าเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปเก็บได้นะ เราจะได้เป็น PATK นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ map นี้นะครับ เห็นไหมได้เป็น PATK ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็มาเก็บได้ตั้งแต่เลเวลสักประมาณ หกสิบสาม นะครับ ก็สามารถมาเก็บที่นี่ได้ เนี่ยเห็นไหมดู PATK รวมๆแล้วเนี่ยจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเรามีเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยมันก็จะไปคูณกับ PATK ที่เรามีนะ มันก็จะยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน อ่า ต่อไปนะครับจะเป็นช่วงเลเวลของ หกสิบสอง หกสิบสาม เหมือนกัน map นี้นะครับ ชื่อว่า map ภูเขาชอวันส่วนลับนะครับ ตรงนี้เนี่ยฟาร์มได้ยาวๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมขอหา map แป๊บนึงนะ ภูเขาชอวันส่วนลับ อ่ะ มาได้ตั้งแต่เลเวล หกสิบเอ็ด หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง เนี่ยได้แล้วนะครับสำหรับที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของ map กันสักหน่อยแล้วกันนะ นี่ครับ map นี้เนี่ยคนจะฟาร์มเยอะมากๆนะครับ เพราะว่ามันมีแค่สองชั้นนะ แค่ตรงนี้กับข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็เปิดฟาร์มได้ ที่นี่เราจะได้เป็น PATK หกสิบ ต่อหนึ่งขั้นเลยนะครับ รวมแล้วเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด สามร้อย PATK เลยนะทุกคน คือเยอะมากๆนะครับ ควรที่จะต้องมาเก็บนะครับ อยู่ได้ยาวๆเลย map นี้ อยู่จนกว่าเราจะเก็บสมุดครบก็ได้นะครับ แล้วค่อยย้าย ก็เริ่มตั้งแต่เลเวล หกสิบสอง ขึ้นไปนะครับ อืม จะดี อ่ะ map ต่อไปนะครับเราจะไปเก็บในส่วนของ เอ่อ PATK เหมือนกัน แต่ว่ามันจะได้ PATK และก็เวทด้วยนะครับ map นั้นน่ะจะชื่อว่าหุบเขาชอวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน หุบเขาชอวันหนึ่ง นี่ครับ เราจะวาร์ปมาที่นี่ แล้วก็จะเก็บเวลแค่โซนข้างล่างตรงนี้นะ เพราะว่าโซนข้างล่างนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เก็บเลเวลแล้วก็ฟาร์มสมุดได้ไวและง่ายที่สุดแล้วนะครับ ถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันก็ง่ายแหละ แต่ว่าผมมองว่าข้างล่างตรงนี้ง่ายกว่า มันจะเก็บแค่ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับ ก็เลือกเอานะทุกคน ตรงนี้เนี่ยมาได้ตั้งแต่เลเวลสักประมาณอ่า หกสิบห้า หกสิบหก นะครับ ก็เริ่มมาได้แล้วสำหรับแบบนี้นะครับ หลายๆคนก็อาจจะลองมาตั้งแต่ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง เหมือนกัน แต่ว่าผมว่ามันมันจะอึดอัดไปนิดนึง แนะนำว่าให้มาสัก หกสิบห้า หกสิบหก นะครับสำหรับแมปนี้ เก็บกันไปยาวๆนะครับ PATK ได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ อืม ต่อไปนะครับจะเป็นหุบเขาชอวันสองนะทุกคน ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้มาได้สักประมาณเอ่อ สักประมาณ หกสิบ ปลายๆนะครับ หกสิบ ปลายๆค่อยไปนะทุกคน หุบเขาชอวันสอง อืม นี่ ไปครับ แมปนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าจะได้ PATK เยอะมากๆก็คือ ขั้นละ หกสิบห้า เลย ซึ่งผมเองก็ยังเก็บไม่ครบนะครับ ก็จะได้เนี่ย หกสิบห้า หกสิบห้า รวมกันก็ได้เยอะมากๆแล้วนะครับสำหรับแมปนี้ แนะนำว่าให้มาด้วยนะครับ ซึ่งก็มาได้ตั้งแต่เลเวลสักประมาณ หกสิบหก เริ่มมาได้แล้ว นะครับสำหรับแมปนี้ ต่อไปทุกคนจะเป็นจุดเก็บเลเวลของเลเวลเจ็ดสิบขึ้นมาแล้วนะครับ เราเนี่ยจะต้องไปเก็บที่หุบเขาชอวันส่วนลับนะครับ หุบเขาชอวันนะ หุบเขาชอวันส่วนลับ ก็คือที่นี่นะครับ แต่ผมแนะนำให้ไปที่สองก่อนนะทุกคน สองเนี่ยจะเก็บค่อนข้างง่ายกว่านะครับ แล้วก็ค่อยไปสามตอนสักประมาณเจ็ดสิบ สอง เจ็ดสิบสามนะ อ่ะ สำหรับที่นี่นะครับจะได้เด็กนะครับเป็นหลักเลยก็คือแมปนี้ หุบเขาชอวันส่วนลับนะครับ ก็สามารถมาเวลได้ที่นี่ แล้วก็ ฟาร์มไปเรื่อยๆได้นะครับสำหรับตรงนี้ และแมปต่อไปนะครับจะเป็น หุบเขาชอวันส่วนลับสามนะครับ ซึ่งหุบเขาชอวันส่วนลับสามเนี่ยเรานะครับจะได้ในส่วนของ เลือดด้วยนะครับ ก็คือคอนนั่นแหละนะทุกคน เราไปเก็บตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงนี้นะครับที่เขาจะนิยมมาเก็บกัน ซึ่งผมเนี่ยได้เก็บครบไปแล้วนะ เป็นคอนนะ ได้ทั้งหมด ห้า คอนเลยนะครับสำหรับ map นี้ถือว่าเป็น map ที่ดี แล้วก็ค่า status ก็โอเคนะครับอืมมอนค่อนข้างเยอะนะ ต้องเลือก map หน่อยนะครับ ถ้าจะฟาร์มเก็บสมุดก็แนะนำว่าไม่ต้องตีหรอก พยายามตีคนเดียวน่าจะ ขึ้นได้ไวกว่านะครับ อืม ประมาณนี้ และก็ตรงนี้เนี่ยอยู่ได้จนถึงเลเวล แปดสิบ ไปเลยนะครับ ยาวๆไปเลยนะทุกคน ตั้งแต่ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เนี่ย ไล่ยาวๆไปจนถึง แปดสิบ ได้เลยแบบสบายๆนะครับสำหรับ map พวกนี้ อ่ะ ก็ลองไปไล่เก็บกันดูนะครับ แล้วก็อีก map หนึ่งนะครับที่ผมอยากจะพาทุกคนเนี่ยไปลองฟาร์มดูนั่นก็คือ map นี้ครับ อ่า ชื่อว่า map นี่เส้นทางมรณะสามนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามอนตีแรงนะทุกคน แล้วก็เกิดไวมากๆด้วย แต่ข้อแม้ของมันก็คือฟาร์มดีนั่นมากๆนะครับ ฟาร์มได้ทั้งเงิน ทั้งของที่เป็นแม่นยำนะครับสำหรับสมุดตรงนี้ ถามว่า map นี้มาได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็สัก เจ็ดสิบสาม ค่อยมากันละกันนะ เจ็ดสิบสาม นะครับ จะมาจบที่นี่ได้นะครับ อยู่ยาวๆยันถึงอ่าแปดสิบ ก็ยังสามารถอยู่ได้นะครับสำหรับ map นี้สำหรับผมก็มองว่าแม่นยำเนี่ยมันสำคัญก็มาเก็บไปก่อนก็ได้นะครับสำหรับเส้นทางมรณะสามนะทุกคนก็ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วตรงนี้ก็ฟาร์มเงินได้ดีด้วยนะอ่าสำหรับในช่วง เจ็ดสิบ เพราะมอนมันจบไวนะทุกคน โอเค ในคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับสำหรับการเก็บเลเวลตั้งแต่เลเวล ห้าสิบ ขึ้นมา เอ้ย ตั้งแต่ สี่สิบห้า ขึ้นมาจนถึง แปดสิบ นะครับ ก็ลองไปฟาร์มกันดูนะทุกคนว่าอยากจะได้ map ไหนก็ลองไปเลือกเลือกเอานะครับ ในสารานุกรมภูมิภาคสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ไกด์เป็นแนวทางให้ประมาณนี้นะทุกคน ใครมีจุดไหนที่น่าสนใจเนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เผื่อแบบว่าเออจะได้ไปฟาร์มฟาร์มด้วยกันนะ โอเค ก่อนจากกันในคลิปนี้เนี่ยผมขออนุญาตฝากทุกคนนะครับกดไลค์ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน ถ้ากดแล้วเนี่ยก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าทุกๆท่านเลย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยขออนุญาตไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบายนะครับ